สวัสดีครับ พบกับผมผอ.ยาพาสุขนะครับ พบกับผมในวันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องราวและสาระดีๆนะครับ ที่อยากจะมาเล่ามาบอกมากล่าวนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ ผ่านไปผ่านมาแวบไปแวบมาในโลกของออนไลน์ แล้วก็มาเจอนะครับกับผมนะครับ นั่งพูดอยู่ในขณะนี้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ผมมาฟังผมให้จบก่อน เพราะว่าผมมี เรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะเปลี่ยนชีวิตนะครับของ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เปิดใจนะครับมารับชมรับฟังกัน นะครับ คืออย่างนี้นะครับ ผมนะครับไปเจอ ออนไลน์หรือว่าคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์ที่ทรงพลังมาก ผมเจอคอร์สนี้มา ก็เรียกว่าหลายครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกผมไม่ยอมเปิดใจกับมัน นะครับ ผมเรียนเข้าไป พอมีคอร์สนี้เด้งเข้ามานะครับ ใน Facebook ของผม ผมก็เปิดอ่าน แล้วก็ตัดสินใจเรียน 3 วัน แต่ ไม่เปิดใจนะครับ เพราะเราไม่เปิดใจก็เลยทิ้งระยะเวลาไปประมาณเกือบปี ผมก็ได้เห็นคอร์สออนไลน์นี้เด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่หน้า Facebook ของผม แต่คราวนี้ ผม ลองศึกษาให้ดีๆนะครับ ยอมเปิดใจกับมัน ปรากฏว่าเป็นคอร์สออนไลน์ที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ เพราะว่า จากการที่ผมได้เข้าไปศึกษาแล้วก็เรียนไป 3 วัน แล้วก็มีคอร์สออนไลน์พิเศษต่ออีก 3 วัน คราวนี้นะครับ ผมก็ได้รู้ว่าโอ้โห นี่แหละครับ เป็นคอร์สที่ผมเสาะหามาเป็นเวลานาน แต่ก่อน ผมเคยเสียเงินกับคอร์สออนไลน์คอร์สอื่น เรียกว่าหลักประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่มันไม่ได้ผลเลย เรียนไป ก็จบไป นำมาใช้ได้อยู่ แต่มันไม่เกิดประโยชน์ ก็คือเราเอาเงินไปทิ้งแม่น้ำหรือไปละลายในทะเลเปล่าๆมันไม่เกิดประโยชน์ แต่คอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับ ผม ลงทุนไปนิดเดียว <laughs> แต่นะครับ แต่ ผมได้รับความรู้นะครับ ความรู้ที่ บรรดาโค้ชครูต่างๆ ได้ สับเปลี่ยนหมุนเวียนมาถ่ายทอดองค์วิชาความรู้ แล้วก็โค้ชครูที่ว่านั้น มีแต่ผู้ที่ประสบผลสำเร็จนะครับ เงินเดือนนะครับ หลัก ล้านขึ้นไป หลัก 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน และ 5 ล้านขึ้นไป แต่ละคนนะครับ มีรถ sport car หรูๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lamborghini นะครับ Ferrari หรือแม้กระทั่ง Benz SLK โอ้โห ถ้าหากว่าเรา ทำงาน ในตำแหน่งพนักงาน อะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้อง เป็นพนักงานข้าราชการ พนักงานเอกชน หรือแม้กระทั่งไป เปิดร้าน ลงทุนธุรกิจอะไรต่างๆ ไม่มีทางเลยที่จะสามารถ ออก รถสปอร์ตหรูๆได้ และก็สามารถที่จะ จับเงินแสนเงินล้านได้ ภายในระยะเวลาไม่ถึงปี มันไม่มีอีกแล้ว ยกตัวอย่างผมเนี่ยเอาตัวอย่างผมง่ายๆเลย ผม เป็นพนักงานข้าราชการกินเงินเดือนประจำ ตอนนี้ผมอายุ 52 ปี รับราชการมา 25 ปีเต็มๆเลยครับ โอ้โห เรียกได้ว่า โอ้โห เลย ครึ่งค่อนชีวิตมาตั้งนานแล้ว รอวันเกษียณแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอายุ 52 ปี อีก 8 ปีผมก็จะปลดเกษียณนะฮะ ในเส้นทางการรับราชการของผมนะครับ ผมเงินเดือน 40,000 กว่าๆนะฮะ ฟังดูมันก็ น่าจะพออยู่ได้ แต่เมื่อเรามาคิดดีๆ วิเคราะห์ดีๆครับ เงินเดือนระดับนี้หักค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟ ค่าผ่อนรถผ่อนลาผ่อนบ้าน โอ้โห ค่าเลี้ยงดูลูกส่งลูกเรียน ค่าอะไรก็แล้วแต่จิปาถะนะครับ เงินเดือนแค่นี้นี่ ก็ต้องอยู่อย่าง กระเมียดนะครับเขาว่ากระเสียดไม่พูดกระเสียดกระเสียดกระเบียดยังไงไม่รู้ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห เราเงินเดือนแค่นี้นะ ไปจ่ายตลาดที่นี่โอ้โห เงิน100 บาทเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปจ่ายตลาดนี่แทบจะไม่ได้อะไรแล้วนะแต่ก่อนเงิน100 บาทไปใช้จ่ายในตลาดซื้อของกลับบ้านนี่ก็ เยอะอยู่แต่ปัจจุบันนี้นะ ต้องมีเงิน400 500ถึงจะเดินไปตลาดนัด นะไปเข้าเซเว่น หรือจะ ไปซื้อของอะไรก็แล้วแต่ครับเงินมัน เรียกได้ว่า แทบจะไม่มีราคาเลย ดังนั้นวันนี้ผมก็เลย คิดว่าทุกท่านทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาก็น่าจะเป็นเหมือนผม หรืออาจจะแย่กว่าผมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะต้องทำงาน เช้าชามเย็นชาม ตำแหน่งของผมเนี่ย เงินเดือนประมาณนี้ผมก็ต้องโอ้ ต้อง เก็บ อดออมนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีค่าไปเที่ยว ห้าง เข้าโลตัสหรือว่าไปโรบินสัน มันต้องมาคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับราคาของสินค้า ค่า แฟบสบู่ยาสีฟันมันขึ้นราคาซื้อของนิดเดียวรถเข็นเนี่ย <laughs> เกิน1,000ได้นิดเดียวเอง มันรู้สึกว่ามัน โอ้โหชีวิตมันอะไรจะลำบากขนาดนั้นนะฮะทั้งที่เราก็เป็นข้าราชการนะครับตำแหน่งก็ ผู้อำนวยการกองช่าง แต่ก็ยัง ลำบากในเรื่องการ ใช้เงินอยู่ วันนี้ผมก็เลยคิดว่า ทุกคนก็คงจะไม่แตกต่าง กันกับผม ปัจจุบันนี้ผมก็เลยอยากจะบอกว่าเงินเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในพื้นดินเหมือนเดิมแล้ว อยากจะบอกกล่าวทุกคนว่าทำไมเงินไม่อยู่ในพื้นดินเงินขึ้นลอยขึ้นไปอยู่ในอากาศ ฟังดูแล้วก็อาจจะงงๆสักนิดหนึ่ง ขึ้นไปอยู่ในอากาศในที่นี้หมายความว่า เงินลอยไปอยู่ในระบบออนไลน์ การซื้อการขายการใช้จ่ายซื้อสินค้าต่างๆซื้อขายผ่านโลกออนไลน์กันเรียกได้ว่า 80-90% แล้วนะครับ อย่างรถส่งของครับ พวก เคอรี่อะไรเงี้ยโอ้โหเรียกว่าว่อนกัน ในหมู่บ้านนี้ <laughs> วิ่งกันขวักไขว่กันเลยทีเดียว ธุรกิจนะครับการขายของออนไลน์เนี่ย เติบโตแบบก้าวกระโดด ธุรกิจออฟไลน์มัน กำลังจะจบลงแล้วอีกไม่กี่ปีนี้ผมคิดว่าธุรกิจ การเปิดร้านการทำธุรกิจ อะไรต่างๆที่ไม่ใช่ออนไลน์มันจะเริ่ม drop ลง drop ลงเรื่อยๆ ภายในระยะเวลาสั้นๆนี่แหละครับไม่ได้ยาวไม่ได้ไกลอะไรเลย ดังนั้น ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ เรา จะคงดำเนินชีวิต ใช้ชีวิตแบบเดิมๆแบบ ที่เรายึดถือสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ โบราณโบราณท่านเคยสอนเราไว้ตั้งแต่ตอนผม เป็น เด็กเป็นวัยรุ่นพ่อแม่ก็เวลาผูกแขนทำพิธีอะไรต่างๆก็จะผูกแขนก็จะอวยพรให้เราว่าโตขึ้นขอให้ลูกได้ รับราชการได้เป็นเจ้าคนนายคน ผมก็จำคำสั่งสอนตัวนั้นไว้ และก็สมัครเข้ารับราชการเป็นผลสำเร็จแล้วก็เติบโตมีอายุร่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ถ้าหากว่าโลกไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็ดีนะครับแต่มันไม่ใช่ โลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายกันเลยทีเดียวการหาเงินหรือว่าการทำงานในรูปแบบเดิมๆมันไม่ใช่ทางหากินอีกต่อไปแล้ว การหาเงินมันยากลำบากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น คอร์สออนไลน์ผมอยากจะนำมา บอกนำมากล่าวขั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ เรื่องที่จะต้อง นะครับมันเป็นเรื่องที่ต้อง พูดไงไม่ใช่ทาง เลือกแต่เป็นทางรอดที่ทุกคนนะครับต้อง สนใจ อย่ามองข้าม เปิดใจกับมัน เปิดใจกับมันนะครับ ถ้าท่านไม่เปิดใจ ท่าน นะครับไปเปิดใจในตอน หลัง นะครับท่านก็จะ โอ้โหเรียกว่าอาจจะช้าไปหรือสายไป ยุคนี้เป็นยุคเจริญเติบโตของโลกออนไลน์ นะฮะเพราะฉะนั้น ผม อยากจะบอกมากล่าวคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ทรงพลังอย่างยิ่งนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะเรียนรู้อยากมาศึกษานะครับ คอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับ ทักมานะครับผมนะครับขออาสานะครับเป็นตัวแทนหรือเป็นพี่เลี้ยงนะครับ นำท่านนะครับมาสู่คอร์สเรียน ซึ่งมีทั้งสิ้นนี่เป็นคอร์สหลักๆเลยที่เรียนจริงๆเลยเนี่ยหลักๆเลยมีอยู่3วันนะครับวันแรก ก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับการสร้างเพจ สร้างไง ให้มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ6เสาหลักในการ สร้างเพจ การสร้างคอนเทนต์ การโพสต์นะครับหรือว่าเรื่องการตั้งชื่อ เรื่องสีของเพจ ทำยังไงจะให้คนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรา ไม่ใช่ว่าเราจะโพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์ขายอย่างเดียวนะครับแต่ก่อนผมก็เคยทำตอนหัดเล่นออนไลน์ใหม่ๆเราเคยเอาสินค้ามาชิ้นหนึ่งแล้วก็หัดโพสต์ขายขายอย่างเดียวโอ้มันไม่ได้ผลนะครับจริงๆแล้วการขายของในโลกของออนไลน์เนี่ยมันมีเทคนิคนะครับและวิธีการ มีการสร้างคอนเทนต์ให้คนมาติดตามให้คนเชื่อถือนะครับหรือว่าการสร้างตัวตน ให้เกิดขึ้นก่อนแล้วค่อย ขายแบบไม่ขายอันนี้ผมก็เรียนรู้มาก็ ถือว่า ยังไม่เก่งเท่าไหร่ก็จะศึกษามา เรียนในคอร์สเรียนนี้มาเรียนพร้อมกับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนี่แหละครับ นะครับผม และวันที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของการยิงแอดโฆษณา นะฮะ การยิงแอดโฆษณาเนี่ย ยิงยังไงจะให้โดนกลุ่มเป้าหมาย นะครับ เราจะไม่ เอาเงินไปหว่านทิ้ง แบบ ไม่มีเหตุผลนะครับเงินมีค่าเงินมีจำกัดนะ การที่เราจะ ลงทุนไปยิงแอดให้พี่มาร์กนะ เอาไปให้พี่มาร์กนี่ต้องใช้พี่มาร์กให้คุ้มค่านะครับได้ผลตอบแทนมากที่สุด เท่าที่จะมากได้ นะไม่ใช่ว่า ลงทุนไป 1,000 2,000 3,000นะครับเพื่อไปยิง ad โฆษณาแต่ผลตอบรับ เงียบกริบเลยอันนี้มันไม่ถูกต้อง มากนักนะครับ ในวันที่2นี่จะเป็นการยิง ad นะครับจากผู้ที่ประสบผลสำเร็จนะครับในการยิง ad โฆษณา ไม่ว่าจะเป็นบอสสวยหรือลูกศิษย์ของ บอสสวยบอสวินนะครับส่วนใหญ่การยิง ad โฆษณาเนี่ยจะเป็น บอสวินนะครับ อัศวินออนไลน์นะครับในโลกออนไลน์ปัจจุบันนี้นี่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ บอสวินอัศวินออนไลน์และอาจจะมีบางวันอาจจะมีลูกศิษย์ลูกหาของท่าน บอสวินเองหมุนเวียนสับเปลี่ยนมา ถ่ายทอดองค์วิชาความรู้เกี่ยวกับการยิง ad โฆษณา ยิงยังไงให้โดนเรียกว่ากระบาลของ ผู้ที่เราอยากจะส่งไปนะครับยิงให้โดนเต็มๆเลยนะครับไม่พลาดนะครับการเลือกกลุ่มเป้าหมายการเลือกอายุนะครับหรือว่าการเลือกความสนใจเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสำคัญมาก อันนี้เป็นคอร์สเรียนนะครับในวันที่2ส่วนวันที่3เนี่ยก็จะเป็นวันที่ ไม่ใช่การเรียนแต่จะเป็นการ ถ่ายทอดนะครับองค์วิชาความรู้นะครับจากผู้ที่ประสบผลสำเร็จนะครับในคอร์สเรียนนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นบอสต่างๆครับ ที่มีรายได้นะครับมีประสบการณ์ จับรายได้นะครับเงินเดือน หลักแสนหลักล้านต่อเดือน มาถ่ายทอดเทคนิค ว่า ท่าน ทำยังไงถึงจะจับเงินแสนเงินล้านภายในระยะเวลานะครับ ไม่ถึงปีนะครับท่านทำได้อย่างไรท่านมีระบบอะไรนะครับท่านมีสินค้าอะไรที่ขายขายอะไรถึงจะขายดีและขายยังไงขายให้ใคร และมีเทคนิคยังไงจะมีบันได ก้าวข้ามไปทีละขั้นทีละขั้นครับมีการเรียนแบบจับมือ ทำครับเป็นขั้นเป็นตอน ท่านเรียนจบวันที่3เนี่ย เรียกว่าท่านจะเห็นแสงสว่างอยู่ รำไรรำไรอยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้ๆแค่ปลายเอื้อม ขอให้คุณเปิดใจนะครับขอให้คุณเปิดใจ เข้ามาเรียนรู้เข้ามาฝึกฝน ท่านบอสทั้งหลายได้บอกกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าทุกคนที่เดินตามหลัง ท่านบอสมา รับรองว่าจะสามารถจับเงินรายได้หลักแสนหลักล้านหรือหลักหลายล้านบาทต่อเดือน ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะมีผลงานการันตีหรือผู้ที่เชื่อและเดินตามบอสเรานั้นมาประสบผลสำเร็จ ประสบผลสำเร็จคนแล้วคนเล่า นะครับ มีรถสปอร์ตหรูๆขับกันเป็นว่าเล่น มันคงไม่มีอาชีพไหนอีกแล้ว ที่จะทำเงินได้ดีขนาดนี้ คอร์สเรียนนี่เป็นคอร์สออนเรียนที่ทรงพลังมากๆเลย การเรียนคอร์สออนไลน์คอร์สอื่น มันอาจจะเรียนไป นะครับ เสียเงินเปล่าๆ แต่นี่ เรียนไปได้ ผล ได้ประโยชน์ อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมก็ ศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ มาเรียนด้วยกัน พร้อมกันกับผมนี่แหละ ผมจะเป็นตัวเชื่อมโยงครับ ส่งคอร์สเรียนนะครับ ตารางเรียนหรือ คลิปอะไรต่างๆ คอยประสานระหว่าง ตัวนักเรียนเองกับ บรรดาบอสต่างๆ มาเรียนในห้องเรียนนี้นะครับ เพื่อให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ส่วนอีกวันที่ 3 อีก 3 วันครับโทษทีอีก 3 วัน ก็เป็นการเรียนนะครับ เป็นคอร์ส พิเศษนะครับ เพิ่มเติมให้อีก การันตีความสำเร็จเข้าไปอีก นั่นคือการ เล่น ทำเงินในโลกของ IG ครับหรือ Instagram นี่แหละครับ Instagram สามารถที่จะทำรายได้ได้ หรือ TikTok ปัจจุบันนี้นี่กำลังมาเร็วมาแรงมากๆเลย ใครไม่ทำเงินในโลก TikTok ถือว่าพลาดมากๆเลย ผมเองครับอายุปูนนี้แล้ว ผมยังแอบมาเล่น TikTok อยู่ เพราะว่า TikTok ไม่ใช่ว่าจะมีการ เต้นไปเต้นมาเป็นวัยรุ่นเต้นไปเต้นมาไม่ใช่ แต่ก่อนผมเคย บอกกับลูกสาวว่าเล่น TikTok เนี่ยมันไร้สาระเนาะแต่ ตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่าคอร์ส TikTok มันไม่ได้ไร้สาระมันดีมากๆเลยมันสามารถที่จะหาเงินหาทองให้กับเราได้ บอสต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบอสสวยบอสวินหรือว่าแม่บ๊อบบี้เองเนี่ยก็ ทำเงินในโลก TikTok นี่โอ้ได้หลายล้านกันเลยทีเดียว นะครับส่วนวันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ เขียนภาพสร้างภาพแต่งภาพให้มีสีสันครับที่ โดดเด่น ใครมองเห็นแล้วติดใจ อยากซื้ออยากหา ภาพไม่สวย คนก็ไม่สนใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราแต่งภาพให้สวยให้สะดุดตา แน่นอนนะครับ ภาพนี่มาอันดับต้นๆเลยที่คนจะไม่เลื่อนนิ้วหนีนะครับ มือของคนเราเนี่ยเลื่อนนิ้วหนีได้ไวมาก แต่ถ้าหากว่าเจอภาพสวยๆเนี่ย ก็จะสะกดใจนะครับ ให้ เจ้าของ โทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยหยุดดู เพ่งพินิจพิจารณา แล้วก็อาจจะสั่งซื้อสินค้ากับเราได้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและละเอียดอ่อน เรื่องนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เหมือนจะไม่สำคัญแต่มันมีความสำคัญมากเกี่ยวกับการ สร้างภาพ หรือการทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะสร้างภาพแล้วเขียน ภาพตัวหนังสือ นะครับ ให้เด่นให้สะดุดตา นะฮะผู้คนที่มาเจอ โฆษณาของเรานะครับ หรือมาเจอสินค้าของเราก็จะไม่เลื่อนนิ้วหนีนะฮะอันนี้ก็คือ เรื่องราวนะครับที่ผมอยากจะ นำมาบอกนำมากล่าวกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ ยังไม่รู้ว่าจะ ทำงานอะไรในโลก ยุคปัจจุบันนี้นะครับ ยุคนี้เป็นยุคที่ ไปเร็วมาก ต้องปรับตัวกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปแบบชนิดแบบโอ้โห ถ้าใครไม่ปรับตัวเนี่ยผมก็ว่าพลาดสุดๆเลย ท่านจะ ลำบากมาก ท่านไม่ปรับตัววันนี้ ผมเชื่อว่าอีกไม่นาน ท่านก็ต้องปรับตัว แต่จะมาปรับตัวนี่ ทุกอย่างอาจจะสายเกินไปแล้ว นี่นะครับคือเหตุผล ที่ผม มาชวน ทุกท่านทุกคนนะครับ มา ร่วมลงเรือไป ด้วยกันกับผม หรือขึ้นรถไฟไปด้วยกันกับผม ไปสู่ความสำเร็จนะครับ ไปตามบอสบอสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสสวยบอสวิน แม่บ๊อบบี้ หรือบอสใหญ่อย่างบิ๊กบอสพอลวรัตน์พล วรัทย์วรกุลอันท่านเป็นเจ้าของบริษัทที่โอ้โหสุดยอดมากๆเลย เพราะฉะนั้น มาครับ มาลงเรือไปด้วยกันกับผมสำหรับวันนี้กับผมผอ.ยาพาสุขนะครับ ขอบอกกล่าวนะครับข่าวดีๆแต่เพียงแค่นี้ก่อน ในคลิปหน้านะครับ ผมก็จะนำเรื่องราวของบุคคลที่ประสบผลสำเร็จนะครับ ในโลกของออนไลน์ หรือว่าคอร์สเรียนคอร์สนี้นะครับ มาเล่า สู่กันฟังนะครับสำหรับวันนี้กับผมผอ.ยาพาสุขขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ